สัปดาห์ที่ สิบสาม หน่วยการเรียนรู้ บ้านเรือนเคียงกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริวรรณบัวทองครูตุ้ย ประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เรามาเรียนรู้สัปดาห์ที่เท่าไหร่คะเด็กๆ สิบสาม นะคะ หน่วยการเรียนรู้ บ้านเรือนเคียงกัน หนึ่ง ชื่อเพื่อนบ้าน สอง การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน สาม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สี่ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ห้า การร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน
ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองด้วยกันเลยค่ะ บ้านน้อยของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จัก ทักทายสวัสดี เป็นมิตรมากมายหลากหลายทุกที่ สุขใจเต็มทีเป็นพี่น้องกัน เพื่อนบ้านคือบุคคลในครอบครัวอื่นที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกัน มีความสนิทสนมใกล้ชิดกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีความซื่อสัตย์ มีความเกรงใจ มีความสามัคคี และอยู่รวมกันอย่างมีความสุข หนึ่ง ชื่อเพื่อนบ้าน เราต้องทำความรู้จักเพื่อนบ้าน เพื่อถามสารทุกข์สุขดิบของเพื่อนบ้าน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน สอง การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน ทำความรู้จักกับเพื่อนบ้าน ช่วยเป็นหูเป็นตา มีความเกรงอกเกรงใจ ดูแลเลี้ยงสัตว์ให้กัน ระมัดระวังเรื่องเสียงรบกวน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา สาม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการทุ่มเทแรงกายแรงใจ โดยสละความสุขส่วนตน เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเพื่อนบ้านของเรา สี่ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สมาชิกในบ้านและเพื่อนบ้านอย่างมีความสัมพันธ์กันในด้านต่างๆ เช่น การพึ่งพาอาศัย ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความมีสามัคคี และความร่วมมือพัฒนากันอย่างมีความสุขในการอยู่ร่วมกัน ห้า การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน เราอยู่บ้านเคียงกันหรือหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งมีกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณรอบๆหมู่บ้าน เราต้องไปช่วยกันทำความสะอาด ยืนเฉยๆไม่ได้เพราะเพื่อนบ้านทำความสะอาด เราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยทันที
ค่ะเด็กๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ